สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดมหาสารคาม ได้ร่วมบูรณาการดำเนินงาน เป็นหน่วยงานร่วมดำเนินการกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ในโครงการเกษตรดิจิทัล เทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรสู่ความยั่งยืน ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ภายใต้โครงการส่งเสริมและสนับสนุนคูปองดิจิทัล depa Mini Transformation Voucher ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกร กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ให้เข้าถึงและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลในภาคการเกษตร ตลอดทั้งห่วงโซ่มูลค่า ยกระดับขีดความสามารถในการผลิตและเพิ่มมูลค่าผลผลิต แปรรูปและการจำหน่าย ทั้งนี้มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร กับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบ ราย และในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชวนัท ถวิลการ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดมหาสารคาม มอบหมายให้นางสาวกนิกาชัยปัญหา หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร พร้อมด้วยพนักงาน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดมหาสารคาม ลงพื้นที่ร่วมกับบริษัทน้องหมีใหญ่โปรดักชั่นจำกัด เพื่อติดตั้งระบบกระจายน้ำอัจฉริยะและการใช้งานระบบอีคอมเมิร์ซ การตลาดออนไลน์ การทำเว็บไซต์ขายสินค้าเกษตรออนไลน์ ให้แก่เกษตรกรผู้ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนคูปองดิจิทัล จำนวน สิบ รายดังนี้ ทั้งนี้เกษตรกรมีความพึงพอใจ และสามารถนำไปปรับใช้ในการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเพิ่มขึ้น ซึ่งจากเดิมเกษตรกรจำหน่ายผลผลิตในตลาดชุมชน และผ่านพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อเป็นประจำ หลังจากได้นำเทคโนโลยีระบบอีคอมเมิร์ซมาปรับใช้ ก็สามารถโพสต์ขายสินค้าผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ได้ สามารถเพิ่มช่องทางการจำหน่ายได้มากยิ่งขึ้น